เฮ้ย ไหนเป็นไรปะ
เจ็บ
ใครวะ ไหน โอ้ ดู
สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อน้องการนะครับ วันนี้ผมมากับจารย์สอนนะครับทุกคน
ครับผม สวัสดีครับ จารย์สอนลุยแหลกนะครับ วันนี้ก็มากับน้องการนะ
ครับ
<coughs> ซึ่งผมเนี่ยก็จะพาน้องการมาหาปู่พราวนะ ไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะเจอหรือเปล่า เพราะว่าผมเนี่ยก็เข้ามารอบหนึ่งแล้วนะ เมื่อวานเนี่ยก็ไม่เจอปู่ แต่วันนี้ก็กลับมาที่เดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะเจอหรือเปล่านะน้องการนะ
ครับ
น้องการเคยมายังที่นี่
แต่ว่ายังไม่ได้เคยมา
ครั้งแรกเลยใช่ไหม
ใช่
กลัวไหม
แต่ไม่กลัว
<laughs> อาจจะมีพวกโจรป่าก็ได้นะแถวนี้ แต่ว่าที่เคยเจอมานะ พวกพรานอาคมนะมีแน่ ไปนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ครับ
ขอคนละ
หนึ่งไลค์ หนึ่งกดไลค์
ขอคนละหนึ่งไลค์นะ
หนึ่งไลค์ หนึ่ง
ติดตาม
หนึ่งติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยครับทุกคน
ไป
ว้าย เละแล้วนี่แล้ว พูดอะไรก็ไม่ได้
น้องการเคลียร์ทางนะ โอ้ อันนี้ฝนก็หยุดตกมาหลายวันแล้วนะ น้องการไปถูกเหรอ ไปถูกไหม นี่แหละก็เดินตามนี้ไปนี่แหละ อันนี้รู้จักไหมน้องการ น่ะ ไม่ เนี่ย เถาวัลย์นะ
เนี่ย
ใช่ เนี่ย จะมีเถาวัลย์หนามกับเถาวัลย์น้ำนะ เจอไหม เอาแล้วน้องการถืออะไรมาด้วยนะ
อะไรวะ นี่กดอะไรนะ
ผัก
ผ้าอะไรนะเนี่ย
พวกผักนี่แหละ ก็จะมีเห็ด มีผัก ผักคะน้า ที่เราจะมาถวายปู่นะครับ วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะร้อนเลยนะครับ อากาศวันนี้ วันนี้ผมก็ตัดมาที่นี่เลยนะครับ เพราะว่าใช้ระยะเวลาในการเดินทางค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะเจอปู่หรือเปล่านะครับ นี่เราก็มาใกล้ถึงแล้วนะครับ ถ้าไม่ตัดมาเนี่ย บอกเลยแค่เฉพาะเดินทางนี่ก็ใช้เวลานานเลยนะครับ เหนื่อยไหมน้องการ น้องการก็บอกว่าเหนื่อยแล้วนะครับ มีคนอยู่ไหม ไม่มีเลยนะ มาเนี่ยนะน้องการ ไปไหน ไม่มีคนอยู่ ไม่รู้ว่าปู่เนี่ย จะมานี่อีกหรือเปล่านะครับ หรือว่าผมต้องขึ้นไปหาที่เก่าที่ปู่อยู่ ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็อาจจะต้องเดินขึ้นไปหาปู่ที่นู่นนะครับ เป็นไงบ้าง น้องการดูแล้ว น่ากลัวไหม
กลัวสิ
ดูต้นไม้สิ
น่ากลัวนะ
ใช่
ไม่มีคนอยู่นะ
ปกติตรงนี้ปู่พราวจะอยู่ไง
เขาจุดไฟแล้วนะ
ใช่ พี่นั่นแหละมาทำพิธีกรรม ไป เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งสมาธิกันนะ ไป พันจับ นะ น้องการ ต้องถอดรองเท้าก่อน
ครับนะ
รองเท้าเก็บไว้ เอาเข้าไปในผักที่เราวางไว้ ถอดรองเท้าเข้าไปด้วย
ไม่ช่วยอ่ะ ไป
ไป แต่ว่าถอดรองเท้าไว้ เดี๋ยวเรามานั่งสมาธิก่อนนะ พี่ เดี๋ยวผมกับน้องการเนี่ย ก็จะนั่งสมาธินะครับ ระหว่างรอปู่นะครับ ไม่รู้ว่าปู่จะมาหรือไม่มานะ แต่ว่าพวกผมเนี่ยก็จะทำสมาธิก่อนนะ โอเค หลับตานะ ครับ แล้วก็ส่วนของนี้นะ เดี๋ยวให้ปู่พราวนะ ไม่รู้ว่าท่านจะมาหรือไม่มานะ เพราะว่าปู่เนี่ยบอกว่าให้เอามาแต่พอดีนะ ไม่ต้องเอามามากมาย มา เดี๋ยวเรานั่งสมาธิกันนะ หลับตาเลยนะน้องการ
ครับผม
นี่ก็เงียบสงบเลยนะครับ น้องการนี่คือเหงื่อแตกเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะนั่งสมาธิอีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวจะตั้งสติดีๆ แล้วก็จิตให้นิ่งนะน้องการ เฮ้ย เฮ้ย ใครวะ มันจะทำให้เฮ้ย ใครวะมาเอากระเป๋าผม เป็นไรน้องกัน
ไม่ไหว ไม่ไหว
ไหนเป็นไรปะ
เจ็บ
ใครวะ ไหน โห ดูน้องกันเจ็บมากเลยนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะน้องกัน
ครับผม
ไปไหนแล้วพี่ ไปกับพวกโจรป่าแล้ววะ เฮ้ย เอากระเป๋ากูมา มึงเป็นใครวะ กระเป๋าผมก็อยากได้คืนนะ คือทางเนี้ยมันเข้าไปยากนะพี่ ผมจะไปดักหน้ามัน น้องกัน มึงจะหนีไปไหนวะ เดี๋ยวมึงเจอกู มึงรอแป๊บนึง ผมว่าถ้ามันขึ้นไปตรงทางเนี้ย น่าจะเป็นบ้านกระสือนะ น้องกัน เป็นไงบ้าง เดี๋ยวผมจะค่อยตามไปนะ แต่ผมจะมาดูน้องกันก่อน โอ้ย ยังเจ็บอยู่เลย โอ้ย โห โดนหนามนะเฮ้ย เป็นไงบ้างน้องกัน ไป ไหวปะ ไป ต้องตามไปเอากระเป๋าอีก โอ้ เลอะหมดเลย ไป ไหวไหม
ไหวครับ
มันใช้อะไร ใช้มือหรือว่าใช้ไม้หรือว่าใช้อะไร
ใช้มือครับ
ตัวมันใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่มากเลยนะ
แป๊บนึงนะ พี่มันเดินขึ้นมาตรงนี้ เดี๋ยวเดินไปดักหน้ามันนะ เดี๋ยวน้องกันตามติดพี่ไว้เลยนะ ไปไหนของมันวะ กระเป๋าก็ต้องหา น้องการก็ต้องดู
ไปไหนน่าจะ
มันหายไปเลย
แม่เจอแล้ว
มันไปไหนของมันวะ พี่เกิดเหตุไม่คาดฝันนะ โจรป่านะ มาเอากระเป๋าผมไป แล้วก็ทำร้ายน้องกันด้วยนะ ดูตาแดงเลย ยังเจ็บอยู่เลยนะ แต่ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยมันหายไปไหนแล้วนะ เพราะเมื่อกี้อะ ผมไม่สามารถที่จะวิ่งไล่ได้ เพราะว่าผมต้องกลับมาตาม มาดูน้องกัน เพราะว่าเมื่อกี้น้องกันนะครับ โดนโจรป่าเนี่ยทำร้ายนะครับ เหมือนกับน้องก็ยังจุกอยู่ ซึ่งไม่รู้ว่าตอนเนี้ยมันหายไปไหนแล้วนะ ระวังนะ ไม่รู้ว่าต้นอะไร อาจจะคันก็ได้ เหนื่อยมากเลย เหมือนกับมันมาจ้องไว้อยู่แล้วนะครับ หายไปเลยน้องกัน
ไปไหนแล้ว
ทำไมมันไวจังวะ มีของจำเป็นหลายอย่างนะครับ ในกระเป๋าผมนะ ผมเลยอยากได้คืนนะ เอ๊ะ ใช่ตรงนี้ปะ ผมต้องกบดานอยู่แถวนี้แหละนะ น้องกันเจอปะ
เจอครับ
เดี๋ยวเราจะลองเดินเข้าไปดูนะ
อาจารย์
ว่า
อันนี้มันคุยอยู่นะ อันนี้มันคุยอยู่ป่ะ
น่าจะไม่มีหรอก
เฮ้ย น่ากลัวอาจารย์
น่ากลัว
ระวังนะอาจารย์ ระวังนะ เฮ้ย เสียงอะไรอาจารย์
ได้ยินเสียงวะ
ใช่ ผมเสียงอะไรเมื่อกี้เนี่ย ระวัง ระวัง ระวัง
มันหายไปไหนวะ โคตรไวเลย ไป น้องกัน เดี๋ยวเราขึ้นไปดูก่อนนะ เดี๋ยวพี่ขึ้นมาก่อน ไหวไหมน้องกันอะ ดูดีๆ ดูดีๆ มันอาจจะอยู่ในนี้ เมื่อกี้ได้ยินเสียงของน้องกัน เดี๋ยวน้องกันลงไปดูข้างล่างนะ ใช่ เมื่อกี้เนี่ย ได้ยินเสียงคนอยู่ข้างบนนะ แต่ไม่มีนะ เจออะไรไหมน้องกัน เหมือนที่นี่มีคนมาพักอยู่แล้วนะพี่ๆ ผมก็ไม่ได้มานานเลยนะ ฮะ ไหน น้องกันไม่ต้องตาม ไม่ต้องตาม เอาเดี๋ยวถือกล้องให้พี่ เดี๋ยวพี่ตามไป
เดี๋ยวอาจารย์ หยุด ว่า จารย์ เร็ว เร็ว เอาที่ไว้กระเป๋านะจารย์ เนี่ย วิ่งเลยจารย์ บอก เนี่ย จารย์ ทำไมโดนต่อยนะอาจารย์
ใช่
โอ้
ฟันโดนไปเลยทีหนึ่งนะ
เจ็บไหมอาจารย์ เจ็บไหมครับ ไปไหนนะอาจารย์
ปวดๆ ยังไงไม่รู้อะ
ไปไหนแล้ว
มันวิ่งมานู่นน่ะ
โอ้ วิ่งโคตรไวนะอาจารย์
ใช่ไง หายไปไหนวะ หายไปเลยวะ มันน่าจะแอบแล้วมั้ง
ได้ป่ะอาจารย์ ได้ป่ะ กลัวแล้วอาจารย์ ไป ไป
ดีนะเราได้กระเป๋ากลับมาแล้ว เดี๋ยวลองเข้าไปหามันอีกแป๊บนึง
ระวังนะ
มันไปไหนของมันวะ
ไม่ไหวแล้วจ้ะ
เหมือนมันรู้นะ ผมว่ามันน่าจะจ้องนานแล้วแหละ แต่นี่ดีนะผมมากับน้องกันเนี่ย แต่น้องกันก็ยังเจ็บอยู่นะ
ไปจ้ะ
ไปพี่ๆ เดี๋ยวผมนะ จะกลับไปหาปู่เผาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะ เพราะว่าตอนที่ผมมาเจอปู่เผาก็อยู่ใกล้ๆ กับบ้านหลังที่ผมขึ้นไปนะ ไป เดี๋ยวเราไปตามหาปู่เผาต่อ